สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผม SAI THEIN เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ จะมาอัปเดตระหว่าง ฝรั่ง หงเป่าเสือไส้แดงกับ ฝรั่ง แดงอโยธยา3เนาะแดงอโยธยา3เนาะ รสชาติและความแตกต่าง มันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะมาเทสท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ ว่า มัน ความหวานความกรอบความอร่อยของมันจะเป็นยังไงเนาะคือ ผมก็ ยังไม่เคยได้ชิมเนาะฝรั่งแดงอโยธยา3นี่เนาะ ก็ที่สวนก็มีอยู่2ต้น ต้นก็ อายุกำลังได้ประมาณสัก6 เดือน 7 เดือนประมาณนี้เลยเนาะ แต่ก็มีผลให้ ได้ทดสอบและชิมดูสัก2ลูก ก็เลยลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงแตกต่างกับไอ้ ฝรั่งกิมจูหงเป่าเสือกันยังไงบ้างเนาะวันนี้เราจะมา ผ่าดูกันเนาะว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับท่านผู้ชมเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าเนาะ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกัน นี่ครับ ดูใกล้ๆเนาะ ฝรั่งแดงอโยธยา3แดงทางผลแดงทางใบแดงทางต้นเนาะ ก็เป็นฝรั่งอีกชนิดหนึ่งที่กำลังมาแดงอยู่ในตอนนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็ผมได้ผ่าทำการผ่าเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง หงเป่าเสือไส้แดงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งแดงอโยธยา3ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเนาะนี่ครับ เมล็ดก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ นะ ก็ รสชาติหรือว่าความอร่อยความอันนี้ ก็ ไม่ต่างกันกับหงเป่าสือเนาะ เท่าที่ดูในคลิปใน YouTube เขาก็บอกว่า ฝรั่งแดงอโยธยา3กับหงเป่าสือนี่ รสชาติก็ มันไม่ได้ต่างกันอะไรกันมาก นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองชิมดูก่อนเนาะ มาครับท่านผู้ชม นี่ครับแดงอโยธยา3ลองชิมดูก่อนเนาะ รสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่าอันนี้ความสุกมันอยู่ที่ประมาณ80% เนาะยังไม่ถึงสุกอย่างเต็มที่ ความอร่อยความกรอบความ นุ่มนวลของมันก็ยัง พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าปล่อยให้มันประมาณสัก 90% อะไรนี้ก็จะอร่อยกว่านี้หน่อย ก็ถือว่า เป็นฝรั่งที่กำลังมาแรงเนาะ ทีนี้ลองมาชิมดู ฝรั่งอีก ตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าฝรั่งที่อร่อยที่สุด นี่ครับท่านผู้ชม ดูเห็นไหมนี่ครับ สีสันอร่อย มาชิมดูเนาะ ก็ พอๆกันครับ ความอร่อยความกรอบ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เนาะ อร่อยทั้งสองสายพันธุ์เพราะว่าเมล็ดก็พอๆกัน เมล็ดไม่ค่อยมีนะเพื่อนครับดู มีนิดหน่อย ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝรั่งที่เด็ดมาจากที่สวนผลผลิต พอดีเพื่อนๆต่างจังหวัด ที่เชียงรายอยากจะชิมดูก็เลยจะส่งไปให้เขา อันนี้มีประมาณโลกว่าเนาะเกือบโลครึ่ง ส่วนผลผลิตก็ที่สวนก็มีไม่ค่อยเยอะครับแต่ก็มีเรื่อยๆครับผม พอที่จะได้ ชิมได้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาเทสให้ดูว่าฝรั่ง ชายแดงหงเป่าเสือกับป้าดัง แดงอยุธยา3เนาะ แดงผลแดงทางใบแดงทางต้น รสชาติเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมเองก็เพิ่งได้ชิมดู ครั้งแรกในชีวิตก็ถือว่า โอเคอยู่ครับทุกอย่าง แต่ว่า เราเป็นสาย NC เนาะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรมากมายก็เลย เป็นไปตามธรรมชาติ ของพืช ผักผลไม้พืชผลไม้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็น กำลังใจของผมสายเทนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผม